กิจกรรมการสืบเสาะอิสระ เรื่องชนิดของปุ๋ย โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย ระดับประถมศึกษา ปีการศึกษา 2565 โรงเรียนผังปาล์ม 1 อำเภอมะนัง จังหวัดสตูล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูล ที่มาของกิจกรรมสืบเสาะอิสระ เรื่องชนิดของปุ๋ย นักเรียนได้เห็นไก่ที่โรงเรียน กินผักอะไรไม่รู้ ออกไข่ฟองใหญ่ และอารมณ์ดีอีกด้วย จึงเกิดความสงสัย
ครูคะ
ค่ะ
หนูเห็นไก่ ที่โรงเรียนกินผักอะไรไม่รู้ ไก่ฟองใหญ่มาก
แล้วไก่เป็นยังไงลูก
ไก่ อารมณ์ดี
อ๋อไก่อารมณ์ดีมากด้วย
นักเรียนเห็นผักที่ไหน รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร
ผักนั้นเราเห็นกันที่ไหนอ่ะ
ในท่อ
อ๋อผักนี้อยู่ในไหนลูก อยู่ในท่อ แล้วมันไปอยู่ได้ยังไงอ่ะในท่อ คุณครูเขาทำยังไงไว้คะ คุณครูเขาปลูกไว้ มันเป็นผักอะไรอ่ะไปดูหน่อยไปดูกัน
ไปด้วย
อ้าวนี่ผักนี้ใช่ไหม ผัก
อ๋อ
นี้
ผักนี้ใช่ไหม เขาเรียกว่าอะไรคะ อ๋อแหนแดงรู้ได้ยังไงอ่ะ
ใครบอกหนูว่า
รู้ได้ยังไงลูก
ใครบอกหนูว่าแหนแดง
ครูพิมพันธ์
ครูพิมพันธ์อ๋อครูพิมพันธ์หนูเห็นครูพิมพันธ์ปลูกกับลูก
ใช่
อ้าวเดี๋ยวเรามาลองตักดู
เรามาดูว่ามันอยู่ในน้ำได้ยังไง แล้วมันก็ขยายพันธุ์ได้ยังไงใช่ไหมคะ
อ้าว
เดี๋ยวน้องลองจับดูน้องลอง
จับ ดูนะเดี๋ยว
เออเออ
ครูใส่อ้าว
ดูค่ะมันมีดินไหมมันมีรากของมันไหม
เอามาดูเอามาดูเอามาดูถือไว้ในมือถือไว้ในมือ
อ่า
มีคนด้วยครับ
ลูก เอามีอะไร
มีขนด้วย
ไอ้คนนั้นเขาเรียกอะไรอะลูก
ขนมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
น่าจะเป็นอะไรลูกว่า
ลาก
รากอ้าว
อ๋อ
คำถามที่ต้องสืบเสาะ แหนแดง ขยายพันธุ์และเจริญเติบโตได้อย่างไร ต้องใส่ปุ๋ยอะไรบ้าง มูลงัว มูลแพะ และมูลขี้ไก่ แหนแดง จะเจริญเติบโตได้ดีในปุ๋ยชนิดใด การดำเนินการสืบเสาะเพื่อหาคำตอบของคำถาม ปุ๋ยอะไรที่ส่งผลต่อเจริญเติบโตของแหนแดง สอบถาม สืบค้น สำรวจ การบันทึกข้อมูลและจัดกระทำกับข้อมูล สรุปและนำเสนอข้อค้นพบ ปฏิบัติการหาคำตอบของคำถาม ปุ๋ยอะไรที่ส่งผลต่อการเจริญเติบโตของแหนแดง นักเรียนสอบถามชนิดของปุ๋ยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของแหนแดงกับคุณครูและพี่ๆที่โรงเรียน นักเรียนสอบถามชนิดของปุ๋ยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของแหนแดงกับผู้ปกครอง การสืบค้นจากอินเทอร์เน็ต นักเรียนสืบค้นจากโทรศัพท์โดยผู้ปกครองคอยช่วยเหลือ และนักเรียนสืบค้นจากคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์ โดยครูผู้สอนเป็นผู้คอยช่วยเหลือ การสำรวจข้อมูล นักเรียนสำรวจแหนแดงบริเวณต่างๆที่โรงเรียน โดยมีพี่ๆป.2 และพี่ๆป.3 คอยช่วยเหลือ การบันทึกข้อมูล นักเรียนบันทึกชนิดของปุ๋ยลงในสมุดบันทึกข้อมูล การทดลองชนิดของปุ๋ย
ค่ะนะคะ จากที่นักเรียน ได้ลงไปสืบเสาะว่าไข่น่ะมันกินอะไรแล้วไข่มันโตไข่มันใหญ่ฟองมันใหญ่ แล้วก็มันอารมณ์ดีด้วย คุณครูก็พานักเรียนไปดูแล้วมันคืออะไรนะลูก แหนแดงและทีนี้นักเรียนก็ สืบเสาะสังเกตได้ว่าแหนแดงเนี่ยมันขยายพันธุ์ยังไงแล้วมันเจริญเติบโตได้ยังไง นักเรียนคิดว่าคุณครูก็ใส่อะไรบ้างลูก มีปุ๋ยอะไรบ้างคะ
มันต้องมีปุ๋ย มันต้องมีปุ๋ย
ขี้วัวขี้อะไรอีกลูก ขี้เพชรแล้วก็ขี้ไก่ สามปุ๋ยเนี้ยสามชนิดเนี้ยนักเรียนรู้ไหมว่า แหนแดงเนี่ยเขาจะเจริญเติบโตและขยายพันธุ์เนี่ยได้ดีด้วยได้มูลอะไรได้ขี้อะไรนักเรียนรู้ไหมคะ ไม่รู้ใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาลองทดลองสืบเสาะดูว่า ทั้งสามอย่างเนี้ยทั้งปุ๋ยขี้ทั้งสามอย่างเนี่ย มันขยายพันธุ์หรือว่ามันเจริญเติบโตแหนแดงเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีที่สุดยังไงนะคะเดี๋ยวน้องเอาขี้เนี่ยใส่ ขี้ไก่ก็ใส่ใน
ผสมกับดิน ในกะละมัง
กะละมังขี้ไก่เอาลูกใส่เร็ว ใส่เลยค่ะใส่หมดเลย
เทใส่ลงไปเลยลูก
แล้วก็คนนี้ก็ใส่ในมูลขี้ วัวใส่เลยลูกใส่เลย
เทใส่ในขี้ไก่
แล้วก็ อีกคนหนึ่งลูกขี้แพ้ใส่ไปเลยค่ะ และทีนี้ก็ เรามาทำการคนกัน
คลุกเคล้า
คลุกเคล้าให้เข้ากันไม่มีถุงมือไม่เป็นไรค่ะแล้วก็เราก็เอาแหนแดงใส่ลงไปลูกอย่างละ หนึ่งหยิบมือหนึ่งหยิบมือนะคะเอาคนที่ยังไม่ทำดีเอาก็ตามเลยลูกหยิบเลย หยิบ อีกคนนึง อีกกะละมังนึงค่ะเอาไปหมดเลยลูกเอาไปหมดเลยถือเลยลูกทั้งแก้ว เอาคนตบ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 ให้มันกระจายลูกให้มันกระจาย ให้มันกระจายเลยค่ะใส่เลย ตบตบให้มันกระจาย พี่บอยเข้ามาเลยเข้ามาเก๋ๆพี่บอย เก๋เข้ามาเก๋ๆพี่เอากระจายให้มันนั่นเลยลูกกระจายเข้าอีกกระจายสองมือลูกช่วยกัน แล้วอีกสักประมาณ2 อาทิตย์เราจะมาดูการเจริญเติบโตของแหนแดง ในมูลทั้ง3มูลนี้ก็คือมูลขี้ไก่มูลขี้วัวและก็มูลขี้แพะว่าแหนแดงเนี่ยมาเจริญเติบโตในมูลไหนได้ดีที่สุดนะคะ
ขั้นนำเสนอข้อมูล มูลอะไร ที่แหนแดงชอบมากที่สุด
2 อาทิตย์แล้วเราก็มาดูความแตกต่างของปุ๋ยที่เราใช้ในการขยายแหนแดงนะคะ แหนแดงมันเราสืบต่อมาแล้วได้ผลอย่างไรคะมาดูเลยแหนแดงมันขยายพันธุ์หรือว่าเจริญเติบโตได้ดีที่สุดนักเรียนคิดว่าปุ๋ยอะไรคะปุ๋ยอะไรลูกปุ๋ยนี่ปุ๋ยอะไร
ขี้วัว
ปุ๋ยขี้วัวปุ๋ยขี้ไก่เป็นยังไงคะปุ๋ยขี้ไก่ ปุ๋ยขี้ไก่มาในนั้นไหมมันขยายได้เยอะไหมลูกขยายได้เจริญเติบโตได้ดีไหมไม่ ได้ดีได้ไม่ดีนะคะ ที่ได้ดีที่สุดก็คือมูลอะไรลูกมูลอะไรอันนี้
ขี้วัว
มูลขี้วัวดูเต็มเลยเยอะมากเลยขยายได้ดีมากเลยแล้วก็น้องมูลอะไรลูก
ขี้แพะ
ขี้แพะเป็นยังไงคะขี้แพะเป็นยังไง ดีไหมได้ดีไหมคะ
มูลไม่ ไม่
ไม่ดีแสดงว่าที่เราสืบเสาะ
นี่เนี่ยนะ
ที่เราสืบเสาะหาว่าปุ๋ยอะไรขยายได้ดีที่สุดก็คือปุ๋ย
ขี้วัว
อะไรนะคะ
ขี้ วัว
เก่งมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
สรุปข้อค้นพบ จากคำถามที่ต้องการสืบเสาะ เพื่อหาคำตอบเกี่ยวกับชนิดของปุ๋ยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของแหนแดง นักเรียนได้ดำเนินการสืบเสาะ จนได้ข้อค้นพบว่ามูลวัวมีผลต่อการเจริญเติบโตของแหนแดงมากที่สุด
จากการที่ผม ไป สืบต่อ ใน การ เลี้ยงแหนแดง พบว่า ความเจริญเติบโตได้ดีที่สุดในมูลขี้วัว